สวัสดีนะครับทุกๆคนวันนี้นะครับ เรา มาอยู่กับรายการเด็กวัดทัวร์นะครับ วันนี้พามาอยู่ที่ วัดหนองหมีนะครับตำบลท่าเคยอำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีนะครับ ซึ่งวัดนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหลายอย่างนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะพามาชมนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งสถานที่แรกที่เราพามาพบนะครับ ก็จะเป็นศาลาพุทธชยันตีนะครับ สองพันหกร้อย ปีของพระพุทธศาสนานะครับ ซึ่งเป็นศาลาที่อยู่ในกลางน้ำนะครับจะมี การในศาลานี้ก็จะมีหลวงพ่อพระพุทธโสธรนะครับ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมหลวงพ่อเขาตะเขาแล้วก็พระอุปคุตนะครับ ซึ่งจะประดิษฐานอยู่ณศาลาพุทธชยันตีแห่งนี้นะครับ และในส่วนต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นศาลาของน่าจะเป็นสำนักงาน สำหรับท่านเจ้าคณะอำเภอนะครับ แล้วก็ ตรงนู้นที่มองอยู่ไกลๆด้านนู้น ก็จะเป็นสถานที่สอบนักธรรม ซึ่งวันนี้จะเป็นการสอบนักธรรม ของนักธรรมชั้นตรีเป็นวันแรกนะครับ ซึ่งน่าจะเป็นในช่วงบ่ายนี้จะเป็น วิชากระทู้ธรรมนะครับ อันนี้ก็จะเป็นศาลา ซึ่งที่เดินผ่านไปนั่นนะครับที่เห็นหลังไวๆนั้นก็จะเป็น ท่านเจ้าอาวาสนะครับ ซึ่งท่านดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าคณะอำเภอ อำเภอสวนผึ้งแห่งนี้นะครับ ซึ่งท่าน ผู้อำนวยการกศนนะครับอำเภอไทรโยคก็ได้ สนทนาธรรมกับท่านไปเรื่อยๆ ซึ่งท่านเป็นคนได้พามาณสถานที่แห่งนี้นะครับ ซึ่งสถานที่แห่งนี้ก็ เข้ามาแล้วนะครับ ก็จะมีมากมายหลายอย่างนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันที่พระอุโบสถนะครับ อันนี้ในส่วนของร้านค้า และเดี๋ยวเรา อันนี้จะเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับใช่เสงเอียะ สถานที่ต่อไปก็จะเป็นพระอุโบสถนะครับซึ่งไปสักการะหลวงพ่อพระธาตุนะครับ ซึ่งจะมีเจ้าตัวน้อยเข้ามาคอยต้อนรับนี่ อันนี้ก็ ทางโบสถ์ก็จะมีปีเสียนะครับ ซึ่งเฝ้าอยู่ณสถานที่แห่งนี้ หลังจากเดินขึ้นมาแล้วก็จะมาพบพระสังกัจจายนะครับ เราก็จะเข้าไปสักการะพระประธานในโบสถ์นะครับ ซึ่งเอ่อ นักศึกษากศนของเรา
ว่าไอ้พอที่เนี่ย
เทียบระดับ
ที่เรียก เขาบอกเสียดาย
ก็
เสียดาย เสียดายอะไรบ้าง ว่า ก่อนมีนักเรียนสอนที่นี่มาเขาเอาเอาออกไปเรียนนอก วิทยาเอาไปไว้นี่
อันนี้ก็เป็นพระพุทธมหามงคลนะครับหลวงพ่อพระธาตุ
ผ่านแล้วหลวงพ่อช่วย
ประจำวัดหนองหมีนะครับ
นี่เดี๋ยววันไหนอาสร้างพระนี่นะสอนนี่นะกำลังที่สร้างศีลนะ ถ้าใครจะทำนะแล้วแต่ศรัทธา แล้วถ้าใครชำระหนี้สินมาส่วนนี้
อันนี้ก็เป็นนักศึกษานะครับที่เรามาสัมมนาในครั้งนี้ และจุดต่อไปที่เราจะไปนะครับอ๋อหลังจากที่เรา ออกไปสักการะพระประธานในโบสถ์นะครับ พระพุทธมหามงคลนะครับ เราเดินมาเราก็จะพบไม้ตะเคียนโบราณนะครับ ซึ่งเอ่อ ทำเป็นเรือ เรือขุด อันนี้จะเป็นศาลาของ ท่านย่า ใช่ไหมเอ่ย อ๋อแม่ย่าตะเคียนนะครับ ซึ่งเออ อันนี้ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะครับพอมาถึงก็จะดูเออ ก็ไม่ใช่เจนสัมผัสได้นะครับ แต่ว่าดูแล้วมันเข้ามาแล้วมันจะรู้สึกวังเวงวังเวงเนาะ อันนี้จะเป็นเรือ ไม่ใช่แบบวังเวงถึงความน่ากลัวหมายถึงว่าเป็นวังเวงแบบ ความเก่าความขลัง เออ นี่จะเป็นเกวียนน่าจะเป็นเกวียนโบราณ อันนี้ก็จะเป็นเรือ น่าจะเป็นเรือที่ท้องทะลุหรือเปล่า ซึ่งอ๋อถ้าที่ผมเรียนมาก็ น้ำที่อยู่ในเรือก็น่าจะแก้คุณคุณใส่ได้นะ เออหลังจากที่คุกคีตีโมงมาจับเอ่อเกี่ยวกับ ทางด้านนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น เออมีไอ้ไข่ด้วยนะครับเออ ขอโชคขอพร แล้วก็จะมีหลวงปู่ทวดขี่ช้าง อันนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของการสะเดาะเคราะห์นะครับ สำหรับใครที่ต้องการสะเดาะเคราะห์ ซึ่งวัดก็ใหญ่โตมโหฬารนะครับใหญ่โตมาก อันนู้นจะเป็นหลวงพ่อหลวงปู่โต ขี่ม้านิลมังกรนะครับ ซึ่งเข้ามาแล้วก็จะมีสถานที่มีลานบุญลานธรรม หลายๆที่หลายๆทางให้เราได้ ทำบุญสักการะนะครับ ขณะนี้นักเรียนนะครับเทียบระดับการศึกษานะครับ ก็กำลังเดินดูทัศนศึกษาดูรอบๆวัดซึ่งรอบๆวัดที่มาเนี้ยผมก็บอกได้เลยนะครับว่า มีความร่มรื่น ในจุดบางจุดในจุดบางที่ ก็จะมีความเข้มขัง แล้วเดี๋ยวเราจะมา รอดท้องช้างเพื่อสะเดาะเคราะห์กัน หลังจากเราลอดท้องช้างมาเสร็จแล้วก็จะเป็นกองทอดพระป่าราศีนะครับ ราศีประจำปีเกิดของเราแล้วก็จะมี ไหว้ปู่เสือเพื่อขอพรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อหนุนดวง อันนี้อาจารย์นะครับก็จะได้ลอดท้องช้างเพื่อสะเดาะเคราะห์ ให้หมดทุกข์หมดโศก อันนู้นในส่วนของม้านิลมังกร ให้เราลอด ไปได้เหมือนกันเพื่อ เป็นการปัดเป่าพยานอันตรายต่างๆ และนี่คือจุดสุดท้ายแล้วนะครับที่เราจะ ออนทัวร์กันที่วัดหนองหมีแห่งนี้ซึ่ง อย่างที่ผมบอกไปนะครับก็ วัดนี้ก็จะเป็นวัดที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมายหลายสถานนะครับให้ทุกคนได้มาบูชามากราบไหว้มาสักการะกันนะครับแล้วเดี๋ยว หลังจากนั้นเราก็จะเลิกนะตอนนี้เราก็จะจบ กันณตรงนี้ด้วยภาพหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดขี่ช้างนะครับเดี๋ยววัน ไว้วันหลังเรามาค่อยมาพบกันใหม่นะครับณสถานที่แห่งใหม่ วันนี้รายการเด็กวัดทัวร์ขอลาไปก่อนบ๊ายบาย
ทำให้พวกเราได้เห็นว่า เรา เรามีศาสนาประจำใจ แล้วก็เรามีศาสนาประจำชาติ ก็มา